สปอยเรื่องตระกูลดยุคต้องเรียนค่านิยมด้านครอบครัว นางเอกหรือว่ามาร์กาเร็ตนะคะ ถูกจ้างมาในฐานะติวเตอร์ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นชนชั้นสูง แต่เนื่องด้วยปัญหาด้านการเงิน เธอเลยมาหางานทำค่ะ นางเอกเนี่ยมีความจำเกี่ยวกับประเทศเกาหลีและตัวเธอเองที่เป็นตัวตนที่แตกต่างจากโลกใบนี้นะ เธอเนี่ยเคยเป็นคุณครูค่ะที่เป็นติวเตอร์สอนให้เด็กนักเรียนจำนวนมากเลย ซึ่งคราวนี้นะคะ เธอเนี่ยก็ได้มารับคำสั่งค่ะจาก ผู้ว่าจ้างนะ เธอจะต้องสอนพิเศษให้กับลูกชายและลูกสาวของตระกูลค่ะ ทั้งสองคนเป็นฝาแฝดกันนะคะ และบุตรคนโตของดยุคเนี่ยคือเดียโก้ค่ะ ซึ่งเขาเป็นพระเอกในนิยายที่เธอเคยอ่านมาก่อน ในเรื่องเนี่ย เด็กๆทั้งสองคนและคุณครูนะคะ จะถูกฆ่าโดยฝีมือของเดียโก้หรือว่าพระเอก แต่เธอเนี่ยไม่อยากปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เลยพยายามเก็บข้อมูลที่ไม่ได้กล่าวถึงในนิยาย เดียโก้และน้องทั้งสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องต่างแม่กัน แม่ของเขาเสียชีวิต และดัชเชสคนใหม่นะคะ ก็ได้แต่งเข้าตระกูลมาแล้วก็เกลียดพระเอกมากๆ เธออยากให้ลูกชายได้เป็นผู้สืบทอดค่ะ เลยห้ามไม่ให้เดียโก้กับเด็กๆเนี่ยเจอกันเด็ดขาด เพราะความสัมพันธ์ของเด็กๆกับพี่ชายเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ ในตอนที่เธอพยายามคุยกับน้องนะคะ น้องผู้หญิงเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูดค่ะ และพัฒนาการช้า ดัชเชสเนี่ยก็จะโกรธลูกสาวนะที่มาเรียนดูไม่ค่อยมีพัฒนาการที่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ คือดัชเชสเนี่ยเป็นคนที่รักลูกไม่เท่ากันและอารมณ์ร้อนเอามากๆ ส่วนการเจอกันของนางเอกและเดียโก้นะคะ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เพราะดัชเชสไปโม้กับพระเอกนะว่า ลูกชายของเธอเนี่ยได้อ่านหนังสือตำราจบแล้ว ซึ่งมันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ยากมากๆ เดียโก้เลยอยากจะหยั่งเชิงนะคะ เลยเชิญนางเอกและก็น้องชาย ให้มาพูดคุยเรื่อง หนังสือในมื้อเย็นในวันพรุ่งนี้ค่ะ นางเอกเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องติวเข้มลูกศิษย์แบบ One Night Miracle นะคะ และการทานอาหารและก็การตอบคำถามเนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ พระเอกเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วว่าคุณครูคนนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ค่ะ ถือว่าทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีเลย ดัชเชสเนี่ยก็ภูมิใจที่ลูกชายคนรองมีพัฒนาการก้าวหน้าด้านวิชาการนะคะ แล้วก็จะพูดจาข่มพระเอกตลอดเวลาเลย แต่ว่าเด็กน้อยนะก็ชื่นชมพี่ชายของเขาต่อหน้าคุณแม่และคุณพ่อนะทำให้แม่และดยุคเนี่ยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ค่ะ นางเอกก็มานั่งคิดถึงเหตุผลนะว่าทำไม ในเรื่องเนี่ยเดียโก้ถึงจำเป็นที่จะต้องปิดปากน้องทั้งสองคนด้วย เธอได้เดินทางมายังห้องสมุดตระกูลค่ะ และบังเอิญเจอพระเอกกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ จากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงจากห้องทำงานของดยุคและดัชเชสที่คุยกันเรื่องหาทาง ที่จะกำจัดพระเอกโดยการไปจ้างวานนักฆ่ามาค่ะนางเอกเนี่ยไม่เคยทราบเลยว่าเดียโก้เนี่ยจะต้องทนอยู่กับครอบครัวแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เริ่มเห็นใจพระเอกนะคะ ต่อมาเธอก็อยากที่จะให้ เด็กๆกับพี่ชายของเขาเนี่ยสนิทสนมกันมากขึ้น ก็เลยลองไปชวน พระเอกนะคะออกมาทานข้าวข้างนอกกับเด็กๆ โดยลองบอกเรื่อง spy ค่ะ ซึ่งเป็น spy ของตระกูลที่เข้าไปในวังนะ เรื่องนี้เนี่ยเธอรู้จักในนิยายค่ะ แล้วก็โกหกไปว่าได้ยินจากบทสนทนาของดาเชสและดยุคในห้องสมุด คราวนี้เด็กๆก็เลยได้คุยกับพี่ชายมากขึ้นนะคะ หากิจกรรมในการเก็บดอกไม้แต่ละชนิด แล้วก็ใครที่เก็บได้มากที่สุดนะคะ ก็สามารถขออะไรกับนางเอกก็ได้ เธอเนี่ยก็พูดประมาณว่าให้พระเอกเนี่ยไปแข่งกับน้องๆด้วย ถ้า พระเอกเนี่ยได้ดอกไม้มากที่สุดเนี่ยก็เดี๋ยวจะตอบคำถามที่เขาคุยกันไว้ค่ะ ทำให้พระเอกเนี่ยก็เลยได้ไปติดสินบนนะน้องสาวค่ะ บอกว่าให้เอาดอกไม้มาให้เขา เดี๋ยวเขาเนี่ยจะให้ชุดกับของอะไรก็ได้ที่น้องสาวอยากได้นะคะ จากนั้นเนี่ยนางเอกก็เลยลองชวนคุยหลาย ๆ เรื่องดูค่ะ อย่างเรื่องของคุณแม่ที่เสียไป คุณแม่ของพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ หน้าตาไม่ได้สะสวยมาก แต่ว่าเธอเนี่ยก็อยากรู้นะคะ ว่าเป็นคนแบบไหน พระเอกเนี่ยก็บอกว่าเป็นคนที่ฉลาดมากๆ แล้วก็เหมือนเขาเนี่ยก็จะรักคุณแม่มากๆเลยนะคะ นางเอกได้สังเกตเห็นค่ะว่าพระเอกเนี่ยมีแผลที่ข้อมือ นั่นก็คือ พระเอกเนี่ยได้ต่อสู้กับนักฆ่าค่ะที่คุณพ่อส่งมา แล้วก็เธอเนี่ยก็เลยคิดแล้วว่า ถ้าพระเอกเนี่ยตัดสินใจยึดอำนาจของตระกูล แล้วก็ฆ่าเด็กๆเนี่ย เธอจะต้องมีข้อต่อรองค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้รับความคุ้มครองที่เหมาะสม ต่อมานะคะ ท่านแม่นะ ก็ท่านดัชเชสเนี่ยก็ได้มารู้ข่าวค่ะว่า นางเอกเนี่ยพาเด็กๆไปเจอกับเดียโก้ แล้วก็ดูจะสนิทสนมกันมากขึ้น ก็เลยโกรธมากนะคะ เรียกนางเอกเนี่ยมาปรับความเข้าใจ แต่ว่าปรับความเข้าใจไปๆมาๆนะคะ นางเอกเนี่ยก็โดนตบค่ะ แล้วก็ เธอเนี่ยก็เลยจับได้นะคะว่าดัชเชสเนี่ยน่าจะทำร้ายร่างกายลูกสาวค่ะ เพราะน้องเนี่ยมีท่าทีกลัวคุณแม่ของตัวเองมากๆเลยนะ แล้วลูกชายเนี่ยก็มีท่าทีปกป้องน้องสาวตอนที่คุณแม่อยู่ด้วย ดังนั้นเนี่ยเธอเนี่ยก็เลยคุยกับเด็กนะคะว่าจริงให้ไปบอกเรื่องที่คุณแม่เนี่ยทำร้ายร่างกายตัวเองกับท่านดยุค แต่น้องเนี่ยก็บอกว่าดยุคเนี่ยก็ทราบเช่นกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้จะดูแลพวกเขาสักเท่าไหร่ พวกเขาเนี่ยแค่ถูกทำว่าเหมือนได้รับการดูแลอย่างดีเพื่อกดดันพระเอกเท่านั้นเองนะคะ มาถึงตรงนี้เนี่ยเธอเลยไม่คิดที่จะช่วยดยุคและก็คือคิดว่ายังไงเนี่ยพระเอกก็น่าจะตัดสินใจฆ่าพ่อตัวเองแน่ๆ เธอเลยพยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดูเป็นตัวหมากที่สามารถใช้การได้นะคะ ก็เลยไปทักพระเอกค่ะบอกว่าท่านเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหาชุดสีดำเอาไว้ล่วงหน้าแล้วแหละ ซึ่งมันเป็น2วันก่อนที่พระเอกตัดสินใจที่จะสังหารปิดชีวิตพ่อของตัวเองนะคะ เมื่อถึงงานศพนะคะ ดัชเชสเนี่ยก็ดูจะเสียสติมากๆ เพราะว่าเธอเนี่ยรับไม่ได้ที่สามีของตัวเองเนี่ยเสียชีวิต พระเอกเนี่ยได้จัดการนะคะ ได้ให้คนงานค่ะที่มีอาการเมานะ เป็นแพะรับบาปแทนตัวเอง แล้วก็แสดง บทละครนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเสียใจอย่างลึกสุดซึ้งกับการที่ท่านพ่อเสียชีวิต คือพ่อของพระเอกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่ใช้ความรุนแรงกับพระเอกเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยหลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิตเนี่ย พ่อเนี่ยก็มักจะมาตบตี
พระเอกทุกครั้งที่เขาร้องไห้ออกมานะคะ นั่นเลยทำให้เป็นการสร้าง ความโหดร้ายในตัวตนของพระเอกขึ้นมา พระเอกนะก็สงสัยในตัวนางเอกเช่นกันค่ะ ก็เลยเรียกนางเอกมาคุยเรื่องที่ เหมือนนางเอกเนี่ยจะรู้ว่าพระเอกกำลังจะทำอะไรอยู่ นางเอกก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยมีข้อเสนอค่ะว่าเธอเนี่ยจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร แต่ว่าแลกกับข้อ ตกลงนั่นก็คือให้ไว้ชีวิตเด็กๆทั้งสองคนของเธอ ซึ่งพระเอกนะคะก็ไม่ได้วางแผนจะฆ่าน้องอยู่แล้วค่ะ คือเขาเนี่ยคิดว่าจะให้น้องเนี่ยออกไปอยู่ด้านนอกของคฤหาสน์ค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ข้างในคฤหาสน์เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาตามมาก็ได้ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะถูกกลุ่มผู้ใหญ่นะคะ วางแผนให้เป็นแบบหมากในการเดินเกมทางอำนาจก็ได้ ซึ่งนางเอกนะก็ไม่เห็นด้วยค่ะว่าจะให้น้องๆเนี่ยออกไปอยู่ข้างนอก เพราะว่าดาเชสเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแม่ที่ดีสักเท่าไหร่ เขาเนี่ยก็อยากจะให้พระเอกเนี่ยเป็นผู้ปกครองของเด็กๆมากกว่า แล้วก็คิดว่าพระเอกเนี่ยจะต้องดูแลเด็กๆได้ดีกว่าคนอื่นแน่ๆ พระเอกนะคะก็เลยตัดสินใจค่ะ ขอนางเอกแต่งงานเลย เพราะว่าบอกว่าเขาเนี่ยสนใจว่าใครเนี่ยอยู่ฝั่งเขาบ้าง แล้วก็การที่จะหาคนที่ไม่หักหลังเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยหาได้ยากมาก คือนางเอกเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีและ เพราะว่าถ้าเขายืนยันว่าจะทำให้น้องๆปลอดภัย นางเอกก็ไม่น่าที่จะ ทรยศหักหลังเขาเด็ดขาด แต่นางเอกเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าพระเอกเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตกหลุมรักกับนางเอกในนิยาย ซึ่งนางเอกในนิยายเนี่ยจะเห็นเหตุการณ์ตอนที่พระเอกเนี่ยได้ฆ่าท่านดยุกนะคะ และตัวนางเอกในนิยายก็อยากที่จะถอนมั่นกับคู่มั่นของตัวเองก็เลยมาเสนอขอแต่งงานกับพระเอกแบบผูกมัดนะคะ แบบเป็นเงื่อนไข แต่ต่อมาพระเอกที่เป็นวายร้ายเนี่ยก็ได้ตกหลุมรักนางเอกเข้าอย่างจังนะคะ นางเอกเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้สนใจจะแต่งงานสักหน่อยนึง แล้วก็ปฏิเสธการแต่งงานนี้นะคะ พระเอกเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะ แล้วก็บอกว่าทำไมล่ะเขาเนี่ยจะ ให้ทุกอย่างที่นางเอกต้องการเลย ถึงแม้ว่าจะให้ความรักไม่ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากเป็นเหมือนดยุคค่ะที่แบบหลงไหลในความรักจนหน้ามืดตามัว นางเอกเลยยื่นข้อเสนอไปนะคะว่าเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่ท่านสนใจโผล่ออกมาก็ได้ แล้วก็ให้รอสัก3เดือนค่ะ ถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยดยุกยังไม่เปลี่ยนใจนะคะ ก็ค่อยมาขอเธอแต่งงานใหม่อีกรอบนึง บนโต๊ะอาหารเนี่ยทุกคนก็มานั่งทานอาหารรวมกันนะ พระเอกเนี่ยก็เหมือนพูดแนวๆว่าแบบจะไม่แต่งงานกับเขาจริงๆหรอ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าชุดเดรสเนี่ยพระเอกก็สามารถหามาให้ได้ง่ายๆเลย แต่ว่านางเอกเนี่ยก็ยังยืนยันเสียงเดิมนะคะ ส่วนน้องชายเนี่ยก็บอกว่าเขาก็อยากจะแต่งงานกับนางเอกเช่นกัน เพราะว่าถ้าแต่งงานกับนางเอกเนี่ยก็จะได้ให้นางเอกช่วยทำการบ้านแล้วก็ทำข้อสอบให้เขา นางเอกก็คิดในใจเลยค่ะว่าสองพี่น้องพวกนี้ทำไมถึงจะแต่งงานเพื่อผลประโยชน์อย่างเดียวเลยล่ะ ต่อมานะคะนางเอกเนี่ยก็ถูกหาเรื่องโดยดาเชสค่ะ ดาเชสที่สติไม่ดีนะก็แบบเหมือนตีโพยตีพายค่ะ บอกว่านางเอกเนี่ยไปหาเรื่องอยากที่จะแต่งงานเข้าตระกูล เพราะว่าเหมือนเธอเนี่ยได้ยินที่พระเอกนะคะ ขอนางเอกแต่งงานบนโต๊ะอาหาร ก็เลยมาระบายความโกรธใส่นางเอกนะ นางเอกก็บอกไม่ให้น้องชายออกมาจากห้องนะคะ แต่ว่าน้องสาวเนี่ยที่อยู่อีกห้องข้างๆเนี่ยก็ออกมาช่วยนางเอกนะคะ แล้วก็บอกว่าให้แม่เนี่ยปล่อย ไม่ให้ทำร้ายคุณครู จากนั้นเนี่ยแม่เนี่ยก็เหมือนจะมาตีลูกสาวค่ะ นางเอกก็เลยมาป้องกันเอาไว้ให้ แล้วตอนนั้นเนี่ยพระเอกก็ออกมาค่ะ แล้วก็ มาบอกกับแม่ค่ะว่า จะไม่ให้ดาเชตเนี่ยทำร้ายคนที่สำคัญกับเขา นี่ แล้วเรื่องราวเนี่ยก็จบถึงตอนที่ 19 นะคะ อยากอ่านต่อมากๆเลย เรื่องนี้สนุกมากๆนะคะ แล้วก็ภาพสวยค่ะ นางเอกก็น่ารัก เป็นคนที่สู้คนมากๆ